ครับสวัสดีครับผมแม่พี่น้องทุกคนทุกคนนะครับผมที่รับชมทางช่อง YouTube ของสบายสบายสไตล์เรานะครับผม ตอนนี้ก็จะมามาเบิ่งพืชผักสวนครัวนะครับ ว่าปลูกอย่างเพิ่มเลยนะครับ ในสวนนะครับ นี่มาครับสูง สุดยอดครับมาเก็บหมากครับ เก็บลงมาแล้วครับผม ก็ได้เยอะอยู่นะครับ ไปให้คนแก่เคี้ยว คนหนุ่มๆยังเคี้ยวไม่ได้ฮะ อันนี้เป็นที่หล่นที่ร่วงนะฮะ เก็บได้ก็เยอะอยู่ครับยังเหลืออีกอยู่นะฮะ ก็เก็บไปให้คนรู้จักกันนะครับ เอาไปให้คนแก่น่าจะอยู่ต่างจังหวัดนะครับผม เพราะว่าลูกสุกลูกแก่ๆนะเขาอาจจะเคี้ยวยากนะแล้วเอาลูกอ่อนๆเขียวๆหน่อยนะฮะ สูงมากเลยครับต้องใช้กระไดนะฮะ กว่าจะได้ ปลูกอะไรปลูกผักเยอะอยู่ครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ก็เก็บหมากก่อนนะครับผม น่าก็ยังเก็บไม่หมดเลยนะครับผม ไปดูต้นกันครับ โอ้ ก็มีเยอะอยู่ครับ มีอยู่สามสี่ต้นนะครับ ตอนนี้น้อยหนาก็ปลูกไม่นานก็ได้กินลูกแล้วนะครับ ก็มีเยอะอยู่ครับอยู่ข้างบนนะครับ แต่ก่อนจะลูกโตนะฮะเดี๋ยวนี้ลูกเยอะ เล็กมั่งโตมั่งนะครับผม เดี๋ยวครับผมเก็บน้อยหนากันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นกะเพรานะครับหว่านไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีผักเสี้ยน นะครับผม แห่งกะเพรานะฮะ กะเพราม่วงนะครับผมแล้วก็ผักเสี้ยน คั้นนะฮะก็แก่แล้ว เดี๋ยวโรยเม็ดใหม่นะฮะเนี่ย โรยใหม่เลยนะครับผม ปลูกกินเองนี่ก็น่าจะเป็น ไข่แมงลักนะฮะ ปลูกกินเองครับผม สบายสบายช่วงนี้โควิดเยอะ ออกไปทำคลิปข้างนอกก็ยากลำบากหน่อยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปดู อย่างอื่นต่อไปครับ สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็จะมาเก็บผักเสี้ยนกันนะครับ ไปไหนมาไหนก็ยากลำบากนะครับผม อ้าว ใครมานอนอยู่เนี่ย นั่งหลง ปลูกพืชผักสวนครัวกินเองนะครับผม ช่วงนี้โควิดเยอะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอ้โหเริ่มแตกออกนะ เรื่อยๆอยู่ครับ ผักเสี้ยนนะฮะ ใครเคยกินบ้างเอ่ย หว่านเมล็ดแป๊บเดียวนะครับก็ขึ้นมาเพียบ ใบยอดอ่อนกินได้หมดฮะ เราจะไปพึ่งแดดซะก่อนนะครับผมแล้วก็เราค่อยมา คั้น เป็นส้มผักนะฮะผม แล้วแต่คนชอบนะฮะ สบายสบายครับกินได้ทุกอย่าง บางคนก็ เอ๊ะผักอะไรไม่เคยกินนะครับผม บางคนเขาก็ไม่เคยกินนะครับผม นี่รวมๆกันนะครับ เสี้ยนกะเพรา ต้นผักขมผักขมอะไรไม่รู้ ภาษาไทย เรียกยากนะฮะ แล้วก็เครือฟักนะฮะ แล้วก็มันหรือว่าเผือกนะฮะ มันจะรวบรวมกันเนี่ย เต็มหมดเลยฮะ พืชผักผสม เดี๋ยวไปตากแดดผึ่งแดดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาคั้น คืนหนึ่ง อันนี้ก็เริ่มเป็น ลูกนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวไปดู ว่ามีผักอะไรบ้างฮะปลูกนะฮะ ก็มีเยอะอยู่ครับ ต้นไผ่ ก็ปลูกเกือบปีแล้วครับเริ่มแตกหน่อออกมาแล้ว นะครับผมใบยะนางก็มีนะครับ ไปไหนมาไหนยากลำบากครับต้องปลูกกินเองนะครับ อันนี้จะเป็นบ่อปลาเหมือนเดิมครับผม ยายาละ นี่น้อยนาครับ บวบบวบ บวบก็เริ่มแตกออกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้ปลูกใหม่นะครับ หญ้าเริ่มขึ้นแล้ว อันนี้มะเขืออะไรเขาเรียกมะเขือขนนะฮะ แต่ภาษาอีสานเขาเรียกมะอึกบ่ฮะ มะอึก <laughs> ภาษาไทยไม่รู้เรียกอะไรฮะ มีสองสามต้นนะฮะ ก็จะเป็นผัก ต้นผงชูรสนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งนะครับมีบ่อปลา อันนี้ก็จะเป็นต้นผงชูรสแล้วก็ต้นมะเขือขน นี่นะครับมะเขือขน แล้วก็อันนี้จะเป็น บอนหวานนะครับหรือว่า นางหวานนะฮะ ก็ปลูกหลายปลูกเยอะอยู่ครับผมก็มีตะคงตะไคร้เป็นแถวเป็นแนวไปก็กอไผ่อีกกอหนึ่งแล้วก็ต้นกล้วยนะครับ ต้องปลูกกินเองนะครับช่วงนี้ อันนี้ต้นมะเขือ มะเขือพวง มะละกอก็เริ่มขยายขึ้น ก็ อันนี้ก็จะเป็น ผักหวานบ้านนะฮะ โอ้โหเครือนี่ขึ้นอะไรยอดไอ้มะละนะครับผม สวยงามมาก นะครับโอ้โห คนคนชอบกินกับส้มตำไปแกงนะฮะ อันนี้จะเป็นผักหวานบ้าน ปลูกกินเองอะ ไปไหนมาไหนก็ยากลำบากนะครับผมช่วงนี้โควิดเยอะ ต้นผงชูรสนะครับภาษาไทยเขาเรียก อะไรไม่รู้ผักญี่ปุ่นหรือผักอะไรไม่รู้นะ อันนี้นะอันนี้จะเป็นต้นถั่วแงหรือว่า ถั่วแปบถั่วอะไรเนี่ย แล้วก็จะเป็นดอกแก้วนะครับหอม ได้เลยครับ ต้นผงชูรสนี่เยอะนะครับ พริกก็ต้องปลูกกินเองละ ไปไหนไปไหนก็ยากลำบากนะฮะ ก็มีหลายต้นนะครับพริก ก็มีเยอะอยู่ครับ แล้วก็ต้นผงชูรส ต้นพริก อันนี้จะเป็นพริกกะเหรี่ยงนะฮะพริกชี้ฟ้า อันนี้จะเป็นผักใบเลื่อย นี่ฮะ ผักใบเลื่อย เราไปเก็บ นี่ปลูกเยอะนะฮะ โอ้โหนี่เป็นดอกนะฮะต้นผงชูรส แล้วก็จะมีลิ้นจี่ มะเขือพวงมะเขือพวง กีกาไปแล้ว นี่ฮะ อ้าว แล้วก็มีต้นมะนาวนะครับผม แล้วก็โอ้โห ปลูกเยอะนะครับดอกมะม่วงก็เริ่ม เป็นดอกเยอะแล้วครับ นี่ฮะ ดอกเยอะแล้วครับผมมีหลายต้นนะครับกับสามฤดู นี่เป็นพวกกล้วยไม้นะ กล้วยไม้เป็นดอกยัง โอ้โห ตรงนี้เริ่มเป็นดอกแล้วครับกล้วยไม้ ยังสวยงามมากครับ ครับผมเดี๋ยวไปเก็บผักเสี้ยนกันนะครับเอามาตากแดดแล้วมาคั้นไว้ก่อนนะครับช่วงนี้โควิดเยอะไปไหนมาไหนก็ยากลำบากก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมใน YouTube ของสบายสบายสไตล์เราเหมือนเดิมนะครับผม ช่วงนี้หาคลิปอะไรก็ยากครับ โควิดเยอะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ